ไม่มีหยองแล้ว
เราพยายามกำจัดหยองวันนี้
ใช่ เราพยายามกำจัด น้องให้ดีที่สุด
นี่ผมพี่ก็หอม ยาวที่สุดโอ้
โอ อย่าบอกแบบนั้นสิ <laughs> อย่าบอกแบบนั้นสิ
ความร้อนร้อยแปดสิบองศา
ที่หนีบผมยี่ห้ออะไรคะ
เอาเอาเลย เอาเลยเอากระจกออกไปไว้
เดี๋ยว นี่พอเราหนีบแล้วดูสวยมาก อ๋อ ยี่ห้อนี้นะทุกคน นี่
เพิ่งสั่งไปวันนี้ของเพิ่งมาส่ง
ดูสวยทันที เนี่ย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 นี่ นี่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  อันนี้น่าจะเป็น ที่หนีบผมนะคะ มันสามารถปรับ
นี่ดูหย่องๆนะ
อุณหภูมิได้นะคะ จากผมอันนั้นกลายเป็นผมตรง
แต่ยังไม่ร้อยแปดสิบ
โอ้ใช่ค่ะ ร้อยแปดสิบองศา
ร้อนมากไม่ไหวเดี๋ยวผมเสีย
เดี๋ยวผมเสีย
เราหนีบข้างในไปแล้วนี่เราหนีบข้างนอก
อู อู
หยองเราจะหายไปหรือเปล่า
อันนี้ยี่ห้อ นี่ ยี่ห้อนี้นะคะ ที่แม่ปุ๊กเพิ่งสั่งไป ยี่ห้อนี
เพิ่งหนี้บวันแรกนะมันก็ไม่ได้เรียบแป้
ใช่ มันยี่ห้อนี้มีชื่อว่า เจ เอ็ม เอฟ นะคะ มี Hermes Handling Staff and Comfortable to Maintain Temperature Control นะคะ อืม มี Super Professional Hair Straightener นะคะ อุ้ยผมตรงแล้วทุกคน ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็สั่ง แล้วก็ แล้วก็ใน TikTok Shop มันก็จะ มีอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืมนี่
ส่งเร็วด้วย
ส่งรวดเร็วทันใจนะคะ นี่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 ยังเห็นไม่ชัดใช่ไหม นี่ นี่ อืม หันผิดหันผิดค่ะ หันผิดค่ะ
หน้าซีดมาก
นี่ค่ะ
ไม่ได้ใช้แอปนะมันก็เลย
นี่ค่ะ อืม ผมสวยมาก
แค่ส่วนหนึ่งนะคะเนี่ย
นี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ
จากผมฟูๆค่ะทุกคน
<laughs> ว้าย ไม่ทุกคน
นี่
โอ้ สวยมากเลยค่ะ
อันนี้หย่อมนี้เดี๋ยวก่อนมากำจัดนิดนึง
กำกำจัดมากกว่าคนอื่นเลยแหละค่ะ
หย่อมนี้นะคะ
อย่างนี้ อุ้ย อืม มันก็โอเคอยู่นะ นี่นะคะ แล้วก็จะหนีบผมเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทำให้ผมของมันเนี่ยดูสวยขึ้นนะคะ
เพราะว่าตอนแรกผมเราเปียกนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เราดูตอน flash sale ค่ะ
ตอน flash sale flash sale เท่าไหร่คะคุณปุกกี้
flash sale คุณปุกกี้ได้มาราคา ร้อยห้าสิบห้า บาทเอง
โอ
แต่ถ้าไม่ลดราคาก็แพงอยู่
้ โอ้ ราคาไม่แพงนี่เท่าไหร่คะ
สักสี่ร้อยกว่าบาท
โอ้ แพงมากเลยค่ะ ทุกคนถ้าใครที่เล่น TikTok ใครที่เล่น TikTok อ่ะ แล้วจะ มีคูปอง TikTok Shop อยู่ส่วนลดเนี่ย ถ้าใครจะสั่งพวกแบบ ของออนไลน์อ่ะ อย่างเงี้ย TikTok Shop มันจะมีคูปองลดราคาให้ นะคะ เผื่อคนที่แบบได้โปรอันนั้น ราคาอันนั้นเนี่ยมันก็จะ flash sale แล้วก็จะลดราคาลงนี่เองนะคะ โหผมตรงมาก
จากหย่องหย่องแล้วทุกคน ถ้าทุกคนเคยเห็นก่อนหน้านี้คือแบบ
ใช่ทุกคนสภาพผมก่อนหน้านี้เนี่ย มันดูแบบหยองหยองฟูฟูผมแห้งเสียแล้วก็
ไม่ใช่ข้าวหอมเหรอคะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่มั้งคะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาค่ะ ไม่ใช่มาค่ะ
อันนี้ข้างเนี้ย
โหนี่ครับ
อันนี้ยังไม่ได้กำจัดหย่องหย่องนะฮะมีหย่องหย่องอยู่
นี่
ทุกคน
นี่โห โอเคอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอเห็นหน้าเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ